แท็บเล็ตอีกครั้งหนึ่งหน่อย
ทำไรดีนะ
เฮ้ยเขาล้อเลียนนะ
เอ๊ะล้อเลียนอะไรเนี่ย
ไม่พูดจาแบบนี้
คุณล้อเลียนฉันงั้นเหรอ
ล่ะคะ
ใช่นะทำไมพูดจาแบบนั้นเนี่ย
อืมใครเนี่ย
เปล่านะ
ปกติคุณไม่ได้พูดแบบนี้
น้องพับวันนี้มีเสื้อคลุมด้วยอ่ะ
ใช่แล้วนะ
น่ารักจัง
ฉันกำลังซึมซับพวกแกอยู่นะ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
เป็นอะไรน่ะ
เป็นนักมวยครับนักมวย
ไม่น่ะกูเป็นบ้าไม่ได้เป็นนักมวย
นักมวยพี่โดนด่าว่าพี่เป็นบ้า
แต่พี่เป็นจริงๆพี่ก็ยอมรับไปดิ
น้องกูจริงวะเนี่ย
เลิศมีคนเข้าข้างกูละ
ก็เป็นจริงอะจะไปขัดขืนเขาทำไมอ่ะ
ถูก
เจ้าหนูนี่พูดอีกก็ถูกอีก
อะไรครับ ผมคุยกับน้องผมไง
ฉันคุยกับเจ้าหนูนะใช่
ผมคุยกับน้องผมไงใช่ไหม
ฉันก็คุยกับเจ้าหนูนะใช่
ใช่ไหมนาบวย
ใช่ไหมแอนนาบอยใช่
คุณหยุดดิ
แน่คุณเริ่มก่อนนะอันนี้เขาเริ่มก่อนนะอันนี้แล้วเขาก็หนีด้วยน่ะหนีแบบนี้เลยน่ะไม่เป็นลูกผู้ชายเอาซะเลย
คุณน่ากลัวจะตายใครจะอยู่ด้วย
ฉันน่ากลัวตรงไหน
โอ้โหทุกตรงให้ไล่ตั้งแต่หัวจะหลดยันเท้าเลยไหม
อ่ะลองดู ลองไล่ดู
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่พี่ชิโร่มาเนี่ย
ครับผม
นี่มายืนข้างหนูนี่มาอยากมีเพื่อนนะมาจะได้รู้ว่าการมีเพื่อน
ไหนลองไล่ดูสิไหนลองไล่ดูสิไล่ดูไล่มาไหน
ชิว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 
เอาไปเอาเออ
แม่งชิวชิวเหรอ
โอ๊ยจะเหนื่อย
ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ
ท้อเหนื่อยอ่ะ
ใช่ตั้งแต่ฉันเจอตันนี่ฉันเหนื่อยมากเลย
จริงค่ะ
ไอ้คำปรึกษาที่ให้เรื่องต่างๆก็ดีอยู่หรอกแต่
พี่ใส่โดยรวมไม่ไหวอะคะ
ไม่
พี่หนูเขาก็ค่อนข้าง
ถามแอนนาพี่ไม่ได้เป็นแบบนี้บ่อยๆนะ
ฮัลโหลค่ะ
พี่พี่มาปี้ไม่ได้เป็นบ่อยๆค่ะเป็น
โอเคค่ะ
ทุกวัน
รบกวนพูดคุยกันไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวฉันขอใช้เวลา
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับผมไปเลยครับ
โอ้ย
เนี่ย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 แล้วคุณมาบอกว่าคุณไม่น่ากลัวตรงไหนเอาคุณดูเอาเอาคุณดูเอา
ไม่ฉันจะบอกว่าคุณ
คุณดูเอา
ฟังก่อนได้ไหมฟังก่อนได้ไหมมันเป็นธุระเร่งด่วน
แล้วก็มาทำเสียงหวาน
ฟังก่อนได้ไหมล่ะมันเป็นธุระเร่งด่วน
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลย
แบบว่า
ตามสบายครับตามสบาย
ไม่ไม่ไม่แต่ว่า
ตามสบายตามสบาย
เหล่าเอลตัวน้อยของฉันจะเหงาดังนั้นคุยกันให้หน่อยได้ไหม
เนี้ยวตัวน้อย
ตามสบายเลยครับผม
เดี๋ยวเนี้ยว
ใช่เดี๋ยวหนูลงไปเอาข้าวมันค่ะเดี๋ยวหนูรีบมา
พี่เขามีเนี้ยวด้วยเหรอเนี้ยวเนี้ยวเนี้ยวคืออะไรอ่ะพี่มาปี้ นิ้วคืออะไรอ่ะ
พี่ไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออะไรอ่ะ
เหล่านิ้วตัวน้อยคืออะไรอ่ะ นิ้วนิ้วนิ้ว
นี่เราแม่งจังหวะ
พี่เชียวรู้จักนิ้วไหม
ไม่รู้พี่
นิ้ว
อะไรคือนิ้ว
นั่นเนี่ยถามพ่อก่อน ถามพ่อก่อนพ่อ พ่อรู้จักนิ้วอ๋อพ่อไม่อยู่พ่อไม่อยู่ พ่อไม่อยู่ อะไรคือนิ้วนิ้วคืออะไร
เป็นนิ้วหรือเปล่า
นิ้วพี่มีพี่เป็นนิ้ว อุ้ยต้องไปหาหมาแล้วเนี้ย
หมอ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 
ต้องไปให้จุหมาผ่านิ้ว พี่นิ้ว ไม่ได้นะนิ้วอันตรายนะ ต้องไปผ่าถ้าใครเป็นต้องผ่าโอ้ จะผัดหนู ทำไม ไปหาฟองหาปลาไหมว่า
โอ้ยเหนื่อย วิ่งทำไมวะเนี่ยกู
อ้อ ไปแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวตบขยับได้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
คุณฉันคิดว่าคุณไม่น่าอยู่ถึงยี่สิบห้าคุณน่าจะตายก่อนนะ
ผมจะกินชานมเมื่อกี้
ว่าแต่เมื่อกี้พี่บอกไป ไปนิ้วน้อยนิ้วนิ้วคืออะไรอ่ะ เป็นนิ้ว
ไม่น่ากลัว
เอลฟ์คือเหล่าบรรดา ตัวน้อยๆในในกล้องของฉัน
ตัวน้อยๆในต้น
คืออะไรนะ นิ้ว
นิ้ว
เอลใช่
อ๋อเอล
เดล
ที่อยู่ในการ์ตูนปะ
อ่ะแชทล่าสุดแชทเป็นเดลแล้วนะ
อยู่ในการ์ตูนไหม
แมวอ่ะ
แชทเป็นเดลละ
เอลอ่ะที่หูแหลมๆอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
เขาบอกว่านิ้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หวัดดีอะไรกันนะคะ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีอะไร
มีคนเฒ่าคนแก่เข้ามาเราก็ต้องสวัสดีครับ
คนเฒ่าคนแก่
หรอ
แก่เหรอ
สวัสดีครับ
แต่แต่ตรงนี้เป็นอะไรกันเนี่ย
หวัดดีผู้เฒ่า
สวัสดีครับแม่ยายสวัสดีครับ
ไม่ยาย
ดูเขาสิเขาจะอยู่ถึงอายุยี่สิบห้าไหมเนี่ยฉันว่าเขาไม่น่ามีชีวิตรอดถึง
ขอโทษ
ไหว้เลย
วันนี้ก็ไม่ถึง วันนี้ก็น่าจะไปแล้วค่ะ
น่าจะน่าจะน่าจะสิ้นเร็วๆนี้แหละฉันว่า
โอ้ย
นั่นไงเขาสร้างศัตรูไว้เยอะนะเจ้าหนูเจ้าหนูโตไปอย่าทำแบบนี้นะเข้าใจไหมเจ้าหนูต้องเป็นเด็กดีอย่าเป็นเด็กปากร้ายเหมือนเขานะเข้าใจหรือเปล่า
ใช่ค่ะหนูไม่ปากย้ายค่ะหนูใจดี
หนูอย่าปะยางนะเข้าใจไหม
ปะไม่ใช่ปะยาปะย้าย
ปะยาง
ปะย้าย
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 ปะยายอ้าวปะย้ายปะย้ายคืออะไรอ่ะ
ปะย้าย
ปะยางหรือเปล่า
ไม่หูตึงเหมือนพ่อหนูพ่อหนูแก่แล้วแต่ว่าพี่ยังไม่แก่ยา
เดี๋ยวอันนี้จะว่าฉันกันเหรอจะสร้างศัตรูกับฉันใช่ไหม
อ่า
เกิดเป็นมนุษย์เหมือนกันตีกันไปเยี่ยงไร
ได้ค่ะตีกันเนี่ยเออ
เขาว่าหนูนะพี่
ว่าว่าอะไรเออ
เออเอาเลย
เขาว่าพี่ด้วยนะ
โดนต่อย
ว่าอะไรน่ะ
ว่าหนูแก่เนี่ย
แล้วเขาว่าฉันว่าอะไร
เขาบอกแก่ทั้งคู่
อันนี้หนูพูดนะอันนี้
โอ้ยไม่ใช่เขาพูด
เอาเอา
ยังไม่ได้ยินจากเขาเลย
พี่มาพี่พูดจริง
ยังไม่ได้พูดเลยอันนั้นมึงน้องกูจริงป่ะเนี่ยถามนะ
อันนี้เธอปักปั๊มแล้วเธอก็ว่าฉันด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
นี่นี่นี่คนที่นั่งกระซิบบอกหนูเมื่อกี้เลยตัวดีเลย
โอ้โห
เขาไม่รู้จักฉันด้วยซ้ำเขายังไม่รู้อายุฉันเลยเขาจะว่าฉันได้ยังไง
นั่งอยู่เฉยๆ
สี่สิบแล้ว
พี่ที่เรากระซิบให้หนูพูดบอกว่าหนู
อย่านะ
พูดเลยแก่แล้วแก่
เดี๋ยวฉันก็ตีด้วยคอหมูย่างเลยกัน
โดนแน่พี่ซีโร่โดนแน่โดน
ผิดเฉยเลย
พี่กระซิบบอกให้หนูพูดเมื่อกี้เนี่ย
โอเครับ
เม็ดกระจี้อะไรคือเม็ดกระจี้
เดี๋ยวหนูไปฟาร์มก่อนนะครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคุณผู้หญิง
แต่เยอะดีๆค่ะอย่าวัดแต่ถนนเหมือนพี่
โอ๊ย
ระวังโดนปล้นกลางทางนะพี่
เราใช่ไหมที่ปล้นพี่ใช่ไหมที่เป็นโซน
ใช่พี่ผมจะขี่รถตามไปแล้วขี่บัมเลย
บัมเลยเหรอแล้วก็วัดถนนเหมือนพี่เขาเหรอ
เอาอีกแล้วเธอพูดเสียดสีฉันอีกแล้วนะเจ้าหนู
อ้าวก็พี่มาปี้บอกแบบนี้หนูไม่ยิน
เธอไม่ต้องขยายความไม่ต้องซ้ำเติมฉันก็ได้นะฉันรู้ว่าฉันวัดถนนมานะ
หนูไม่เอาหนูไม่เห็นเหตุการณ์ว่ามันเป็นอะไรนะโอเคเขาว่าสวัสดีค่ะพี่สีควายโหสะโพกนี้ไม่รู้เลยเอาเท้าตุ๊กตา
ใช่แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮ่าฮ่า
มาผิง
นั่นนั่น
เพิ่งตื่นเหรอ
ทำอีกแล้ว
น้องทำไม
ดูเขาทำหนูอีกแล้ว
ฮะแป๊บนึงนะ
ใครทำน่ะ
คุณผู้หญิง
น้องทำ
ว่ายังไงคะ
คุณคุณผู้หญิงชื่อขี่ควายกันเหรอคะ
เดี๋ยวตาย
ชื่อผิงควายค่ะผิงควาย
พิงอ้า
ผิงควาย
พิงเคว
ใช่ค่ะชื่อผิงควายค่ะ
จ้าโอ้ยนั่น
ไหมครับ
อย่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ว่าไงนะคะ
สวัสดีครับผม
หนูหนูชื่อผิง
สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะ
ทำไมได้กันครับ
ยืนดูคน
อยากอยากได้ตัวหนู
แบบว่าอารวาสนะคะ
อะไรนะ
อยากได้ตัวหนูไหม
ไม่เอาอะ
ว่ากัน
ทำไมเสื้อผ้าผมเป็นอย่างนี้
ขออยู่
บอกว่าหยุด
คุณต้องไปแต่งตัวใหม่น่ะ
น่ะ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 
ไม่ได้เข้ามาหลายวันหรือเปล่าคะอันนี้
เอ้ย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 พี่น้อง
ชื่อแมงเอ้ย
โอ้นั่น
หยุด
ชื่อแมงเสี่ยงต่อการโดนใบที่ไหนผ่านตมมาได้ไงวะยายหนู
สล็อตมันเคลื่อนค่ะต้องไป
นี่นายฉันถามจริงเถอะนายจะหยุดเกี้ยวกาดได้หรือยังนะนายไล่ต่อยคนไปทั่วเลยอะ
เออจริง ตัวไม่ดีเลยนะ
เพราะเพราะเพราะอะไรทำไมมันถึงเปลี่ยนล่ะพี่
พี่มา
เออเขาลงเขาลงชุดนะคะก็เลยเคลื่อนลงเสื้อผ้า
เป็นเด็กเรียนลูกอม
ก็เลยเคลื่อน
อะอะไรนะครับ
โอ้ยข่อยว่าข่อยก็พูดอยู่ไรเถื่ออยู่เด้สู
ได้นะ ได้นะ ได้นะ
มีคนย้อนเพนคุณแม่
คือพอดีว่า เขาลงชุดเพิ่มเลขมันเลยเคลื่อนค่ะ
ใช่ค่ะเขาลงชุดเพิ่มนะคะเลขมันเลยเคลื่อนที่นะคะ
ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชุดคุณก็ต้องหาที่มันเคลื่อนที่ได้พาคุณไปเปลี่ยนนะคะ
Thank you ฮะ
ไว้เจอกันค่ะ
ที่ได้เขาอยากโยโย
โลโยย
โยโย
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 โยเย
โยโย
โยโย
เขาอยากโยโย
อาโยโยเหรอ
โยโยพี่คุยควายบอก
โย โย
โยโย
ให้พี่คุยกับอะไรนะ
พี่คุยควาย
ว่าไง
ปอบอกเขาว่าไอ้ที่เคลื่อนไหวน่ะมันคือโยโย
อะไรคือโยโย่
เนี่ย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 เฟี้ยวโยโย
ไหนอะ
รถยนต์
ไส้โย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 
แม่งพูดเกือบทำลักข้าว
เคลื่อนที่ได้เขามาคือโยโย
อื
สค่ะ
เฮ้ย
บูมัน
เหมือนฉันเห็นเจ้าโดเรมอนตัวน้อย
ช่วยด้วย
จะทำอะไรนะ
ก็ก็ก็ใช่ไงก็ขอไปด้วยอ่ะ
จะเห็นฉันได้อย่างไร
ฉันเห็นนายตั้งแต่ฉันยืนอยู่ตรงนี้
ก็เห็นบินแบบบินไปบินมา กระโดดไปกระโดดมา
มีผ้าคลุมด้วย
โอ้พระเจ้า
ซุปเปอร์โดราเอมอน
ไม่ใช่นะฉันไม่ใช่โดเรมอนนะ
ซูเปอร์แมนบวกโดเรมอนก็เป็นซุปเปอร์ซุปโดราเอมอนใช่
ซุปกระดูกหมูน่ะ
เอ๊ะซุปกระดูกหมู
แกไปทำอะไรกันวันแกไม่ทำงานบ้างเลยแกกลับโรงเรียนสิไปสอนรุ่นน้องน่ะ
สอนอะไรอ่ะไม่มีอะไรให้สอนฉันไม่ใช่ศาสตราจารย์
ไล่ทำไมอ่ะอุตส่าห์มาหานี่คือไล่เลยเหรอ
ไม่ใช่แกแกต้องสอนรุ่นน้องแกหรือเปล่า
ฉันไม่ใช่คนที่สอนนะฉันเป็น
เป็นหน้าที่ของศาสตราจารย์ไม่ใช่
ใช่ใช่
นักเรียนเดียวกัน
ฉันใส่ผ้าคลุมแล้วฉันก็เป็นศาสตราจารย์ได้น่ะ
ใช่นายเหมือนศาสตราจารย์เอปัสเลยอ่ะ
อันนี้ที่พี่เขาเรียกว่าโดเรมอน
อือฮึ
ทำไมถึงเรียกโดเรมอนล่ะ
ก็มันเหมือนโดเรมอน
โดเรมอน
Powerpuff กลายเป็นโดเรมอนไปแล้ว
มันคือน้อง Powerpuff Girl ไม่ใช่หรอ
ไม่มี girl นะ
งั้นเป็นสาวเลยนะพี่ผิงควาย
เขาเรียกพี่แต่พี่ผิงควายขอโทษจะไหมล่ะ
พี่แวนช่วยด้วย
เขากลาย
พี่แวนเขาเรียกผมม่อนน่ะผมไม่ได้ม่อนนะ
ก็เหมือนจริงๆนี่นะ
กินให้เสร็จก่อนไหม
เหมือน
กินให้เสร็จก่อนไหมถามก่อน
อร่อยมาก
อร่อยจริง
เอ๊ะคุณคนนี้นี่คุณอะไรนะไมเคิลแหว่งเวงอะไรนะคะ
ใช่ครับ
สวัสดีนะคุณไมเคิลไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
พี่แวน
เพื่อนอาจจะไม่ได้แหว่ง
ฮัลโหลครับ
อะไรแหว่ง
ไม่ได้ชื่อแวนเหรอ
ก็เขาบอกฉันวันแรกที่เจอกันเขาบอกว่าเขาชื่อไมเคิลแหว่งอะใช่เหว่งเหว่งหรือแหว่งนะคะเหว่งใช่ไหม
เหว่งครับเหว่ง
เหว่งใช่ไมเคิลเหว่งใช่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้อุตส่าห์จำผมได้ด้วยครับเนี่ย
ฉันจำได้คุณอยู่กับคุณไข่พะโล้อะ
นู่นหรือเปล่าคุณไข่พะโล้อะ
ใช่คนนั้นแหละใส่หมวกเหลืองๆอะใช่
คุณไข่พะโล้คุณไข่พะโล้ครับคุณไข่พะโล้เขาก็ตามหาคุณอะคุณไข่พะโล้เออ
สวัสดีนะคะคุณไข่พะโล้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
สวัสดีครับ คุณคุณ
เหมียวค่ะ
คุณเหมียวอ่าคุณเหมียวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะไม่ได้เจอกันนานเลยทั้งคุณไข่พะโล้เออ
ฮะ
นั่นลูกคุณเหรอคะคุณไข่พะโล้
ไม่ใช่อ่ะว่าพี่แบร์บอกว่าเขาเป็นพ่อนี่
อ่าไม่ได้เจอนานเลยทั้งคู่เลยนะคะเป็นไงบ้างนะคะต่อสู้น่ะฉันเห็นอยู่อ่ะ
ชิลครับไม่ค่อยเจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่
อ่าอย่างนั้นสินะคะ
ใช่ครับ
ตรงไหนนะ
ว่าแต่แบบว่าน้องน้องคนนี้เอ๊ะไม่ใช่น้องฉันสักคนบอกว่าคุณไม่ได้ชื่อไข่พะโล้นี่คะ
คุณ มันเป็น
แล้วก็คุณไม่ได้ชื่อไมเคิลด้วยนะ
เอ เค เอ มันเป็นฉายาผมครับ
ฉายาทำไมถึงต้องเป็นแบบว่าไมเคิลกับไข่พะโล้ล่ะคะ
หืมไมเคิลไหนครับ
ไมเคิลเหว่งค่ะ
อ๋ออันก็น่าจะเป็นฉายาน้องผมครับ
ฉายานี่คือได้มาจากไหนนะคะ
อ๋อคนรู้ใจตั้งให้ครับ
เขาต้องเป็นคนที่สวยสดงดงามมากเลยใช่ไหมนะคะ
นี่ครับถามเขาเดียวทำไมผมตั้งชื่อผมเป็นไข่พะโล้อะ
เอ๊ะสวัสดีนะคะคุณผู้หญิง
ค่ะ
คุณผู้หญิงทำไมตั้งชื่อเขาว่าไข่พะโล้เหรอคะ
ไม่เคยนะคะ ตั้งให้หรือเปล่า
เอา ฉันไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่คนรู้ใจหมายถึงว่าแบบ
แต่เมื่อกี้คุณไข่พะโล้เขาชี้ไปทางคุณผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ชี้ไปทางผมหรือเปล่าก็คือแบบว่าแบบว่าเป็นแบบชื่อเรียกกันแบบพี่น้องอะไรพวกเนี้ย
อ๋อคุณเป็นคนตั้งให้สินะคะ
อืม
แล้วทำไมถึงไข่พะโล้
เรียกกันแบบในกลุ่มอะไรพวกเนี้ย
เขาชอบทานไข่พะโล้เหรอคะ
ใช่ครับ
อ่า
ไข่ตุ๋นก็มีครับ
ไข่ตุ๋นใครอะคะไข่ตุ๋น
คางคกก็มีนะครับคนชื่อคางคก
คางคกเหมือนจะเจอแล้วนะคะ
เจอแล้วใช่ไหม
ติดอยู่กับน้องคนเนี้ย ใช่ไหม
อะไรนะคะ
เหมือนจะเป็นคนที่อยู่กับเธอบ่อยๆอ่ะคุณคางคกอ่ะ
คางคกใครอ่ะ
เรียกดีๆพี่เบเป็นอึ่งอ่างต่างหาก
อ้าว
พี่เบไม่ใช่คางคกนะพี่เบเป็นอึ่งอ่างนะ
อึ่งอ่างคืออะไรอ่ะ
อึ่งอ่างก็เหมือนกบอ่ะ
Common frog นะ
อ๋อ เป็นกบไปซะละ
โดราเอมอนตัวน้อย
ว่าอย่างไร
ฉันจะบอกว่าฉันคิดถึงแกมาก
ๆแล้วเมื่อไหร่แกได้เข้าแก๊งล่ะ
ฮะแก๊งอะไร
แต่อยู่ปีห้าแล้วนี่
แก๊งเวทมนต์กันเหรอ
กระทรวงเวทมนต์ของแกในโลกมัก
แก๊งเมื่อวานอ่ะ
อืม
สิ ขอแนะนำนะคนหนึ่งห้าแพ็คอยู่
ครับ
พี่หลงใจดีไหม
คือ
ขอยืม
น้องชายของฉัน
จากห้าสิบล้านไปตีไม้ได้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวนะ เท่าไหร่นะ
มันยืมหรือมันปล้นวะ
อันนั้นก็จะใจดีเกินไปนะถ้าเขาให้
มันยืมหรือมันปล้นวะ
หนูอยากได้ไม้หนูอยากเล่นไม้อะถ้ามาแล้วมันไม่มีอะไรทำมันอยู่
คืออย่าง
เอานี่ไปเล่นกันไปอะ
สองเก้าเก้าเก้าเท่านั้นน่ะใช่
เฮ้ยเฮ้ยใครได้จริงป่ะใครได้จริงป่ะ
ไม่ได้ได้นะ
อ้าว ใครได้หรือเปล่า
ขอยืมตัวน้อยน้องชายฉันเมื่อวานน่ะโจ๊กหมูเขาบอกว่า อย่าแบบว่าอย่ามาตั้งกลุ่มแก๊งที่นี่เลยเพราะคนที่นี่มีแต่คนป่าเถื่อนเขาบอกแบบนี้
ป่าเถื่อนแปลว่าอะไรอ่ะ
ฉันต้องแปลทุกคำให้เธอใช่ไหม
ก็หนูไม่รู้ว่าพี่แปล
ป่าเถื่อนหมายถึงโหดร้ายอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ซะหน่อยที่นี่มีแต่ความสนุก
มีแต่มีแต่คนน่ารักครับ
ใช่ครับมองไปทางไหนก็เจอแต่คนน่ารัก
แต่ไม่เห็นมีใครน่ารักเท่าเจ้าโดเรมอนตัวน้อยตัวนี้เลยนะ
ไม่มีใครน่ารักเท่าพี่เบย์ใช่ถูกต้อง
โอ้พี่เบย์คังคุก
อะไรอ่ะถ้าเธอจะมาหวานตรงนี้เธอไปยืนไกลๆฉันปะ
พวกแกทั้งคู่นั่นแหละไปยืนไกลๆหน้าฉันนี่ฉันมากับพี่ควีนกินสกีนเลยนะ
กรีด
ฉากหลัง พี่ควีนฉากหลังอ่ะรู้จักไหม
นายกำลัง
แรงมาก
ล้อเลียนชุดของพี่พี่เขาเหรอ ไม่น่ารักเลย
วางลงก่อนอ่ะไม่มันไม่เหมือนตรงไหนดู แหกตาดู
ขออนุญาตนะคะคุณผู้หญิง
สวยขนาดนี้มองไม่เห็นได้ไง
ใช่สวยขนาดนี้ถ้าสมมติแบบว่านายตัดต่อนิดหน่อยน่าจะเหลือแต่หมวกกับหัวนะ
นึกว่าสตันแมนน่ะดู สตันแมน green screen
แต่
คุณผู้หญิงคะถ้าหนูถ้าเป็นหนูนะหนูไม่ยอมนะคะ จริง ๆ แล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
มันด่าทุกวันอ่ะ
เอา
ให้กูด่าคืนบ้างเถอะนะ
เก็บไว้คุยกันสองคนดีกว่าเนาะ
เออ
ไอโดเรมอนเนาะ
เออ เรียกกูแก่ทั้งวัน ตัวแค่นี้เรียกกูแก่ แต่ที่นี่มีแต่คนน่ารักนะแกก็รู้นี่แกก็อยู่มาสักพักแล้วนี่
ไม่อะไม่น่ารักหรอก
งั้นกลับบ้านไปกลับบ้านนากาซากิของแก
มาตราบใดที่ที่นี่ยังมีโดเรมอนตัวน้อยตัวนี้ฉันจะอยู่ที่นี่แหละ
โอ้พระเจ้า พี่พุดดิ้งสวัสดี
สวัสดีน้องพาแบบว่าเราเละมากวันนี้อ่ะสวัสดีคุณเหมียว
สวัสดีนะคุณพุดดิ้ง
รอเข้าอารีนา
อารีนา
ถูกพี่ควีนเข้าอารีนาปะ
เอาค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ควีนกดแท็บเล็ตอีกครั้งหนึ่งหน่อย
ทำไรดีนะ
เฮ้ยเขาล้อเลียนอ่ะ
เฮ้ยล้อเลียนอะไรเนี่ย
ไม่พูดจาแบบนี้ล่ะคะ
คุณล้อเลียนฉันนั้นเหรอ
ใช่นะทำไมพูดจาแบบนั้นเนี่ย
อืมใครเนี่ย
เปล่านะ
ปกติคุณไม่ได้พูดแบบนี้
น้องพาวันนี้มีเสื้อคลุมด้วยอ่ะ
ไม่ใช่หรือไง นะ
ใช่แล้วนะ
น่ารักจัง
ฉันกำลังซึมซับพวกแกอยู่นะ
ซึม
เออ
ซับคืออะไรอ่ะ
โอ้ย
วัฒนธรรมพวกแกไง
ซึมซับหมายถึงว่ากำลังเรียนรู้สิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาพูด
ใช่
อ๋อ
ใช่ ซึมซับงั้นเหรอคะ งั้นอืมไหนคุณลองพูดแบบแนะนำตัวได้หรือเปล่านะแบบว่าสวัสดีฉันชื่อไข่นามสกุลพะโลอะไรแบบเนี้ยค่ะ
สวัสดี ฉันชื่อไข่ นามสกุลไข่พะโล้
เอ๊ะ สรุปไข่คือไข่เป็นชื่อหรือเป็นนามสกุลนะคะ
ไข่ ไข่คือชื่อ
พะโล้คือนามสกุล
เอ้าไข่ไม่ได้เป็นเหรอคะ
ฮะฮะ
ดีนะมีเซ็นเซอร์นะ
ไม่ใช่ไข่เป็นอาหาร
อ่า เป็นอาหาร
ข้าว่าเราต้องไปแล้วน่ะใคร
ฉันว่าฉันต้องมีสิ่งที่ทำที่กำลังกำลังจะมานะ
อ่า โอเคนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ทั้งคุณไมเคิลแล้วก็คุณไข่เลยนะ
แล้วคุณพี่กินสกรีนเนี่ยรบกวนไปเปลี่ยนเสื้อหน่อยได้ไหมเปลี่ยนเสื้อเถอะหรือว่าขอร้องล่ะ
แอนดรูใช่ไหมน่ะ
ใช่แล้ว
สวัสดี
แต่รู้ไหมว่าใครพาฉันเปลี่ยน
ดูหวัดดีนะ
ไอ้กอริลลาตัวน้อยน่ะ
ถูกต้อง
พี่ควีนทำไมแต่งตัวแบบนั้น
ไอเกลอะไรพาพี่แต่งอะไรก็ไม่รู้
เหรอ
ก็เออ
ไม่เคเลยอ่ะ
ทำไมวันนี้มีไอ้ผ้าคลุมด้วยอ่ะ
ตีมอันนี้ตีมลุงลัง
ฉันจะไม่ใช่โดเรมอน
เลือก
แต่ยังไงนายก็จะเป็นโดเรมอนของฉันอยู่ดี
ก็ยังแบบว่า
ตลอดไปตลอดกาลชั่วนิรันดร์
ลีน่าจะมาแล้วพี่ควีน
กี่โมง
ฉันเห็นมันมันพวกแก
มาแล้วจ้ะ
มายืนอยู่แต่ตรงนี้
เราก็ได้
แกไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลย
พี่ควีนกดทันบ้าง
ฉันไม่ยืนรอแกทั้งวัน
คือทำไมอ่ะยืนแล้วมันจะทำไมอ่ะฮะ
เราเป็นผู้พิเศษเราไม่จำเป็นต้องทำงาน
ใช่ใช่ก็แค่ยืนเฉยๆมันก็ไม่ได้หรอเราเป็นถึงพ่อมดแม่มดเราไม่สามารถจะทำงานนู่นนี่นั่นมันเหนื่อยไง
เดี๋ยวพ่อมดก็ไม่มีข้าวกินแล้ว แล้วว่าแต่วันนี้อีกสองแพ็คแล้วหรือยังครับคุณลูกค้า
สองแพ็คคืออะไรอ่ะ
ยังมันสามสิบอย่ามันรออีกตึ้ง
เพียงคุณเติมสองเก้าเก้าเก้า
หรือเปล่า
ผิดคนน่ะ
คุณก็จะได้
มันจะมีเสียงอะไรนะ
ห้าแพ็คคุณก็จะได้ตีอาวุธเลยนะ
ถูกต้องค่ะคุณก็จะมีอาวุธเอาไว้ฟาดฟันกับผู้
ได้
ไม่อยากได้อาวุธอ่ะทำไง
แล้ว
แจ้งเตือนมันตึ้งเหมือนเอง
อ่ะ
หนึ่ง
เราอ่ะ
เอ่อสองเก้าเก้าเก้าเนาะ
ใช่สองเก้าเก้าเพียงห้าแพ็คเท่านั้น
ห้าแพ็คเลยเหรอ
เราไปยืนฝั่งนู้นเถอะ
อะไรที่หวานซึ้งหรือกิน
เฮ้นั่นมันคุณเจ้าหน้าที่นี่ คุณเจ้าหน้าที่สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
พี่บิน
สวัสดีครับ
คุณเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบิลลี่ครับ
เร็วเร็วเร็วเข้า
คุณเจ้าหน้าที่
แต่ว่าแต่ว่าไปลอนดอนแล้วครับ อันนี้
ไปมาไปมาแล้ว
ไปกลับมาแล้วเนาะว่าแต่รู้ได้ไงครับเนี่ย
ฉันเป็นคนบอกเขาเองนะใช่
แป๊บนึงนะฉันขอดูงานแป๊บนึงนะ
งั้นเดี๋ยวหนูคุยกับคุณเจ้าหน้าที่รอแล้วกัน
ผมไม่สะดวกคุยครับ พอดีว่าตอนนี้ผมมาหาคนที่ชื่อสนุกเกอร์รู้จักไหม
อ๋อเพื่อนฉันเองนะ
ใช่พอดีว่าผมตามหาเขาอยู่ครับ
แต่ว่าไม่เห็นเลยนะคะ
ไปไม่ดีกว่าเหรอ
มีเบอร์ไหม
เขาอาจจะไปเขาอาจจะไป
ไม่มีครับ
เออมีค่ะ
ขอขอเบอร์เขาหน่อยได้ไหมพอดีผมมีเรื่องต้องแจ้งเขานิดหน่อย
เขาทำผิดกฎหมายมาหรอครับ
อ๋อใช่ครับเขาเป็นคนไม่ดีครับเมื่อเช้านี้เขาจริงๆเขาต้องโดนคดีแรงครับ แต่ว่าเหมือนน้องทำผิดแต่ว่าจะไปคุยกับเขาให้เข้าใจว่าจริงๆมันควรจะเป็นคดีแรง
ห้าเก้าแปดสองศูนย์นะคะ
ห้าเก้าแปดสองศูนย์
ใช่ค่ะ
ที่นี่เขาจะโดนจับเข้าคุกอัสคาบันหรือเปล่าครับ
เอ๊ะไม่ใช่นะ
ไม่โดนครับไม่โดนครับตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวนะครับ
ขอตัวมาที่ดีค่ะไปเดี๋ยวยืนฟังเพลงกันก่อน
อะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอะไร
พี่
ว่าไงอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนหนูอยู่แลนด์เขียวไปหาได้ไหมพี่อยู่ไหน
อยู่ใจกลางเมืองอ่ะเธอไปทำอะไรที่นู่นอ่ะ
เมื่อวานผมออกที่นู่นครับที่นี่ครับ
ให้ฉันไปรับไหมหรือว่ายังไง
ไม่เดี๋ยวผมไปหาเองครับ
ทุกคนใจกลางเมือง
โอ้ยค่ะ
ทุกคนใจกลางเมือง
โอเคโอเค
โอเค